คู่มือการใช้งานนะครับ ภายในกล่องก็จะมีสายชาร์จหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวเครื่องนะครับด้านหน้า ด้านหลัง มีปุ่มกดสองข้างนะครับ กระดาษลอกลายที่เราจะใช้ก็จะเป็น ของ JCONLY เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งนะครับสั่งเครื่องลอกลายตัวนี้นะครับ ผมจะแถมกระดาษลอกลายให้ ตัวนี้นะครับแถมให้ ยี่สิบแผ่นนะครับ สำหรับตัวกระดาษนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มีหนึ่งชั้นแผ่นบนสุด แผ่นรอง แล้วก็แผ่นตัวตัวฟิล์มนะครับ ส่วนแผ่นด้านหลังนี่แกะออกนะครับใส่กระดาษเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องจะดูดเข้าไปอัตโนมัตินะครับ นี่คือตัวแบบนะครับ สามารถ ใช้แอป tattooprinter นะครับ สามารถปรับย่อขยายปรับขนาดได้นะครับในตัวแอปนะครับ แล้วก็สั่งปริ้นเลยนะครับ เดี๋ยวกลับด้านนะครับกลับด้าน ตัวปริ้นนะครับเครื่องปริ้นนะครับมีหน้าจอนะครับหน้าจอเป็นจอสีนะครับ บอกจำนวนแบตเตอรี่บอกว่ามีกระดาษอยู่ในนี้ไหมบอกความร้อนของเครื่องแล้วก็การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับดูแบบนะครับ แบบที่ปริ้นออกมาแล้วนะครับ